ให้ภาพมันเล่าเรื่องครับ เป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ขอดเกล็ดกับไม่ขอดเกล็ดดูสิ อันไหนจะอร่อยกว่ากันอะ บอกได้เลยว่าอันนี้พอดีนัว
อันนู้นมันขอด
อันนี้เค็ม <laughs> ไหนบอกจะเอาไปแกงไง
แล้วก็เค็มนะ
ฮะ
เค็ม
ไม่เหลือ เอาไปต้มต่อที่บ้าน <laughs> เออ
ข้าว
อีกตัวหนึ่งเพิ่นว่ามันจะไปต้มพี่น้อง เออ เพิ่นจะไปต้มว่าซั่น เพิ่นเห็นไฟมันงาม เพิ่นเลยสิย่าง <laughs> เออ ข่อยขำดิ บาดนี้ของผมมันบ่ขอดเกล็ดเด้ มันก็สิย่างพอดี ของมันขอดเกล็ดออกดิ
เวลากลับก็อันนี้
บ่
อันนี้เอาไว้ อันนี้เอากลับ
บ่เค็มกินบ่ได้พี่น้อง <laughs> เออ คนเฮานี่เนาะ เออว่ะ ยอมเลยว่ะ แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งใหม่ เบิ่งเด้อเนี่ย เนี่ย เบิ่งเด้อ โอ้ย น้ำหยดสดๆๆๆ ทั้งข่าทั้งตะไคร้ครับ มือก็บ่ล้างหรอก ผู้ครัวปลาก็บ่ล้างมือพร้อม ให้ยัดเข้านำกันเบิด แซ่บ พู้นนะ พู้น เป็นตาแซ่บคัก โอ้ย บ้านนอกคอกนาเฮานี่คักอีหลีพวกเนี่ย นั่น แซ่บ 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 สุดยอดเลย เดี๋ยวถ่ายโชว์คุณพ่อคุณแม่ดิ เจ้าของปลาดิ นี่ ฟังออกไหมนี่ ฟังออกบ่ครับ นี่ เป็นตาแซ่บไหมนี่ <laughs> ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม